สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพาไปเลาะตลาดเช้านะครับ ตลาดขัวดินแล้วก็ไอเทคมอลล์นะฮะเพราะว่าไอเทคยังเกาะ
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็ยังเกาะที่ติดกัน
พักซัก
เออภาคซันนะครับ
ซื้อ
อันนี้วัดเอ่อ
ซื้อ ขาย
นี่วัดหยังก่อนนะ
วันมีชัย
ฮะ
วันมีชัย
วัดมีไซอันที่เฮามาไหว้พระอันแม่นบ่ วัดนี้แม่นบ่ บ่แม่น
แต่วันวันมีชัย
เออวัดอันนั้นวัดศรีเมือง
หอพระแก้วกับอยู่นี่ วัดหอพระแก้วดูสถานวัด
โอ้ขึ้นขึ้นพุดขึ้นวัดดอกเห็ด ดึกอะ พี่น้อง อันนี้จะเป็นทางวันเวนะพี่น้องเนาะ อันนี้ไอ้ยังแม่นี่
พูดมาเลเซีย
ฮะ
พูดบรูไน
สถานทูตบรูไน งามแท้ ทางนี้ก็สิไปประตูไซได้เด้อพี่น้องนี่ ประตูไซก็เลี้ยวแยกหน้านะครับ ประตูไซนี่มื้อแลงสิพาพี่น้องมาเลาะเด้อ นี่วัด หอพระแก้วอยู่ทางหน้า นี่ประตูไซเห็นบ่พี่น้องเห็นประตูไซบ่ นะครับประตูไซ
จะเก็บ
นะฮะแต่ว่าเรายังไม่มาตอนนี้นะครับ เราจะมาตอน ค่ำนะครับ มาถ่ายรูปกัน แล้วสิไปเลาะอ่านี่อ่าตลาดเช้าก่อน
เราต้องปิ้งงง
ส่วนบางคนก็สิสงสัยว่าตลาดเช้าคือมาเลาะสวยแท้มันชื่อห้างนะครับ ผมชื่อตลาดเช้า ตลาดเช้า อันนี้ชินจังนะครับข้างหน้า งามพี่น้อง ไฟแดงไฟแดง
มันคือเห็นเขาเดิน
คนบ่มีจะคนจรเกิด เห็นปะ
หืม
คนบ่มีบ้าน
อืม
ตามบ้านช่องนี่ตลาดเช้าเขาแล้ว ตลาดเช้ามอนะฮะ เป็นอ่าเป็นห้างนะครับพี่น้องสิพามาเลาะนี่แหละอันดับแรก ห้างตลาดเช้านะครับนี่ครับ ตลาดเช้า ตลาดเช้านะครับ บ่อนจอดรถเด้อพี่น้องเลย นี่บ่อนจอดรถ เราสิลงนี่ บ่อนจอด บ่อนจอดรถสี่พันกีบ นี่นะครับผมนี่คือห้างบ้านนี่คือห้างชื่อตลาดเช้านะครับ ไปเบิ่งว่ามีหยังขายแหน่เนาะ อันนี้ก็มินิโซนะ ก็เหมือนบ้านเราแหละมินิโซ ตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรเราก็กดบ่ได้เดะ มัน มันบ่แม่นมันบ่แม่นตู้บ้านเรา นี่ของตลาดเช้าเดี๋ยวสิพาเขาลงไปเบิ่งพี่น้อง พาแม่ เบเบ้ โอ้ข้างล่างมันเย็น ใช่ เย็นมากเพราะข้างล่างเป็นแอร์ไง สิพาไปเบิ่งตลาดเช้ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะพาไป เอา ดู น้ำมันตัดน้ำมันตัด กระเป๋าแบรนด์เนมมา งามทุกอย่างหั่นล่ะ <laughs>
แม่งขึ้นกูอยู่กินอยู่ในสองสามมื้อ ที่เช้ากินละ เท่าไหร่ ที่กูลงสี่สิบห้ายังคือสี่สิบแปด
ท้องเหรอท้องเหรอ คือท้องเหรอ
เขาเจ้าให้ไปเอาเองหวา
แล้วฟินฮะฟิน ฟิน
อยู่ อั่น สถานีเลยหวา หรือว่า อั่น นั้น หรือว่า
เสื้อผ้าบ่ เขาเบิ่งไงเด้อบ่สิหยังเพิ่น
เกิดอะไรเนี่ย
แม่นหยัง
เฮ้ยของมันหลายเถอะ เอาเบิ่ง การไปเรื่อยๆ
มาเบ้ยังมา เราจองแล้วเรา อั่น ไปเอาเองหวา ว่าเขาเจ้าไปเอาให้ อยากให้คนเขาเจ้าเอามาให้นะ เพราะว่าบ่อยากต่อคิวมื้อเช้า
เกิบ มันไม่เกิบแบบได้ไหม
เกิบคีบ คิวสิ
ถ้ามียังสะดุดตา
อืม
เนี่ยน่ารักดีแท้
อืม
อันนี้ใบเท่าไหร่เนี่ย แม่
ฮะ
เดี๋ยว
บ่ฮอดพัน
เขายังมาต่อเลย
เออ อยากได้แบบนี้แหละ แต่อยากได้ตัวแปรบ่ ข้อยบ่มักอันนี้มันสูง
นี่เกิด
นี่ผู้เฝ้าผู้
นี่นี่คู่นี่
บ่
อันนี้มีเบอร์ใหญ่บ่ ที่สิบเอ็ดมีบ่
สี่สิบ สี่สิบ อืม นี่
บ่แม่น มันต้องใหญ่สุดสามเก้า
เดี๋ยวมันมี เนี่ย
แปดป่ะแม่
อืม เออได้แบบนี้ละ แล้วก็ลอง
ของของก็หลายคือจั่งอั่น คือจั่งอิหยังเกาะตลาดเช้าเอ๊ยคือจั่งไอ้ ไอ้อิหยังเกาะหมู่บ้านซังเจียง เน้นเกิบเหรอ อุ๊ยจางแฮพีช วิกผม เป็นวิกผม
ไม่ยัง
อันนี้
ผม
ผม เป็นหยัง ยาวยอยอยอ ซิ้น ผ้าซิ่น ว้า ของกินอะไร ผ้าซิ่น ผ้าซอย หลาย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  จาง มื้อใดล่ะ แม่น เท่าใดนี่
นี่หว่า <laughs> นึกว่าคนไทย
ฮะ
คนลาว สี่แสนห้า แกเป็นคนลาว
เป็น ไทยแหละ ข้อยบ่ได้เป็นคนลาว ข้อยเป็นคนไทย เจ้าเป็นคน เจ้าเป็นคนไทยหรือเป็นคนลาว เจ้าเป็นคนไทยหรือเป็นคนลาว
ลาว
ฮะ เอาแมวไปไสล่ะ
เนี่ย
อ๋อ
โดย
ไปซอยใด ซอยพี่ มาซอยนี่ เราก็มาย่างเลาะเบิ่งของซื่อ เราก็ขึ้นไปทาง ทางเทิง ทางเทิงมันก็สิมี อ่า ทางเทิงก็สิมีร้านทองเดะ ร้านคำ ร้านขายคำ เครื่องอยู่นี่มันบ่ส่ำอั่นซังเจียงดอกจาง ซังเจียง จั่งเป็นตาเป็นตาเบิ่ง แต่ว่าซังเจียงเงียบเดะ บ่มีคน แม่น เครื่องชาย จักรหยิบผ้า ร้านขายวิกแหมจัง ฮ้าน อู้ แพ้พีช นี่คือซังเจียงครับ พี่น้องซังเจียงก็ประมาณ เอ้ย อั่น ตลาดเช้าก็ประมาณนี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจ ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น เบเบ้บ่ เสื้อผ้ามันหลาย อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง มันบ่มีหยังละหม้องนี้ เอาไว้พ้อกันใหม่ แล้วสิพาไปอีกบ่อนหนึ่งนะครับผม